สวัสดีครับ Android Auto Thailand นะฮะวันนี้จะมารีวิวตัวสินค้าเข้าใหม่นะฮะจะเป็นตัวจอ Android ตรงรุ่นนะฮะสำหรับ Mercedes-Benz นะครับ w สองหนึ่งสอง นะฮะซึ่งเป็นโมเดล ค่อนข้างเก่านะฮะแต่ สามารถอัปเกรดจอตรงรุ่นได้นะฮะจะเป็นจอ ไอ พี เอส นะขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะฮะตัวนี้ SPEC แรงมากนะ แรมสี่ ROM หกสิบสี่ นะฮะนี่นะฮะ สำหรับปี w สองหนึ่งสอง ตั้งแต่ปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสอง สามารถอัปเกรดจอนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะฮะเป็น SPEC แรงมากนะครับ แรมสี่ ROM หกสิบสี่ เลยนะฮะ นี่จอ ไอ พี เอส นะฮะ ความละเอียด หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณเจ็ดสองศูนย์ นะฮะเป็น เอช ดี เลยนะครับตัวนี้ นี่นะฮะ SPEC แรงนะครับ เป็น Snapdragon นะฮะ ตัวนี้ นะครับ นี่เป็นส่วนของตัว หน้าจอนะฮะเอามาเข้ามาอัปเกรดได้ราคา เราย่อมเยาแน่นอนนะฮะ แล้วก็ สามารถจะเป็นกรอบตรงรุ่นเลยนะฮะของทาง Mercedes-Benz นะฮะ w สองหนึ่งสอง นะครับ มาพร้อมกับส่วนของ จี พี เอส นะฮะ สามารถใช้งาน จี พี เอส นำทาง Google Map ได้แล้วเราจะลงแอปส่วนของ จี พี เอส Offline ให้ด้วยนะครับผม จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะฮะ ปลั๊ก and Play นะฮะ จะไม่มีการตัดต่อสายเลย นะครับผมตัวนี้นะฮะ ถ้าใครมีตัว Mercedes-Benz w สองหนึ่งสอง สามารถมาติดจอ HDM ตัวล่าสุดได้เลยนะครับ สวยงามมาก นะครับผม คุณภาพเยี่ยมแน่นอนนะฮะ นี่โรงงานคุณภาพแน่นอนนะครับผมตัวนี้ นี่แล้วแอปเราจัดเต็มให้นะฮะ ดูหนัง ฟรีนะฮะ ฟังเพลง หรือจะเล่นเกมนะฮะ เรา มีแอปให้ท่านครบแน่นอนนะครับผม เราคัดสรรแอป จากทั่วโลกมาให้ท่าน ของเราที่เดียวนะฮะ Android Auto Thailand ผู้เชี่ยวชาญ ตัวหน้าจอ Android ติดในรถยนต์นะฮะ วันนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ